สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าไก่สดนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับร้านรัตนาค้าไก่ตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เข้าสู่ช่องประสงค์นนแก้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ร้านรัตนาค้าไก่ตลาดไทครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้นะครับ นี่ครับมาชมกันเลยครับ ผมไก่แก่นะครับ ไก่แก่ตอนโลละหกสิบบาทครับผมดูตัวก่อนครับ ผม ตัวใหญ่ๆนะครับบิ๊กๆเลยครับผมนะครับ นี่ครับ ไก่บ้านสุพรรณจ้านะครับ ผมนี่ครับสุพรรณนะครับ บ้านเดียวกับน้องแอดประสงค์นนแก้วนะครับ คนสุพรรณบ้านเราครับผมนะครับ ยังไงก็กำไรนะครับผม ยังไงก็กำไรครับผมไก่บ้านสุพรรณครับผม ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่องนะครับ เข้าสู่ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ ช่องประสงค์นนแก้วครับผมนะครับ นี่เป็นไก่แก่ไข่นะครับ ราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับ อันนี้เป็นไก่บ้านสวยๆครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้านะครับ ไก่อ่อนกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับนี่ครับ โครงไก่เนื้อไก่นะครับ หรือจะเป็นขาไก่นะครับเท้าไก่นะครับ ขาตัดเล็บ แปดสิบห้าบาท มีราคาป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ปีกบนนะครับ ปีกเต็มนะครับ ปลายปีกไก่บดนะครับ ไก่สับ มีป้ายบอกราคา มีป้ายบอกว่าชัดเจนนะครับ นี่น่องใหญ่ครับผมเจ็ดสิบห้าสะโพกแปดสิบห้าน่องเล็กครับผมนะครับนี่ครับแปดสิบบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นอะไรไก่ทุกชนิดนะครับ ปีกบนปีกล่างปีกเล็กปีกใหญ่ปีกกลางนะครับ มีราคาบอกไว้ชัดเจนครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่และเยอะที่สุด แล้วก็วงเล็บถูกที่สุดนะครับ ร้านรัตนาค้าไก่ตลาดไทนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับจำหน่ายไก่สดเป็ดสดนะครับ และชิ้นส่วนอะไรไก่ทุกชนิดนะครับ ทั้งปีกและส่งนะครับ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผมนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผม ร้านรัตนาค้าไก่ตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายไก่สดนะครับ และชิ้นส่วนอะไรไก่ทุกชนิดนะครับผมนะครับ ทั้งปีกและส่งนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับ มาชมมาดูนะครับนี่ครับเป็นราคาเป็ดตัวนะครับชิ้นส่วนเป็ดครับผมนะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับนี่ครับ ครับ นี่เป็นไส้เป็ดครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับบั้นท้ายเป็ดหกสิบห้า คอเป็ดห้าสิบบาทนะครับโครงเป็ดสามสิบห้าบาทจ้านะครับ ถูกมากครับผมนี่ขาเป็ดหกสิบบาทเป็ดชิ้นเก้าสิบห้าบาทครับ เนื้อเป็ดย่างนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้านะครับมีครบนะครับ มีครบจบในที่เดียวเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ร้านรัตนาค้าไก่สดนะครับผมนี่ครับ จำหน่ายไก่สดสดสวยๆเป็ดสดสดสวยๆนะครับ มีราคาบอกไว้ชัดเจนครับผมนะครับนี่ครับ นี่เป็นเป็ดไทยครับผมเนื้อตัวละหนึ่งร้อยบาทครับผมเป็ดไทยนะครับนี่นะราคาบอกไว้ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นเป็ดไซส์ L นะครับไซส์ big นะครับตัวละสามร้อยบาทจ้านะครับนี่ครับ เป็ดสดอนามัยครับผมนะครับ อันนี้เป็นเป็ดนะครับ ไซส์ M สองร้อยแปดสิบบาท นี่ครับมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับชัดเจนมากปีกบนนะครับปีกปลายครับผม อกครับผมสองร้อยหกสิบบาทนะครับลาบเป็ดครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับยิ่งใหญ่อลังการเยอะแยะมากมายนะครับจบมีครบจบที่เดียวครับผมที่ร้านรัตนาค้าไก่สด ตลาดไทครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วครับนี่ครับปากเป็ดครับผมปากเป็ดหนังเป็ดนะครับเครื่องในเป็ดจ้านะครับ เป็ดบดครับผมเก้าสิบบาทครับดูครับถูกมากเลยครับผมครับ สวยสดงดงามครับผมนี่ครับเลือดไก่ก้อนละหกบาทครับผม ไก่บ้านสุพรรณนะครับขายยังไงก็กำไรครับผมนะครับ และรัตนาค้าไก่สดครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เข้าสู่ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บ นะครับถูกที่สุดนะครับ สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับ มีใบรับประกันใบรับรองใบ จี เอ พี นะครับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจากกรมปศุสัตว์นะครับผมนะครับ นำเข้าอย่างถูกต้องนะครับผมนี่ครับดูครับดูไก่ครับ ตัวนี้ครับผมสี่กิโลกว่าครับผมตัวละสี่กิโลกว่าครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะวงเล็บถูกที่สุดครับผม ร้านรัตนาค้าไก่ครับผมนะครับ นี่เป็นไก่แก่ผ่านะครับผมนะครับพร้อมกับพวงไข่ โลละแปดสิบบาทครับผมนะครับถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับนี่เป็นอกลอกแล้วนะครับเก้าสิบห้าบาทอกหนังครับผมเก้าสิบบาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมร้านรัตนาค้าไก่นะครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ เครื่องในหั่นเรียบร้อยหกสิบห้าบาทครับผมเครื่องในพวงเจ็ดสิบบาทครับผม ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับบั้นท้ายแปดสิบห้าสันในครับสันใน เยอะแยะมากมายนะครับเอ็นแก้ว กึ๋นไก่เครื่องในพวงครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ ขายำนะครับผม ข้อเล็กนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่าย YouTube นะครับทำ YouTube ครับผม ช่องประสงค์นนแก้วนะครับผมนะครับ ยูทูบเบอร์ตลาดไทยครับนะครับ สวยสดงดงามครับผมนี่ครับราคามีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับร้านรัตนาค้าไก่นะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะครับร้านรัตนาค้าไก่นะครับยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ครับผมนะครับนี่ครับขาตัดเล็บครับผมแปดสิบห้าบาท ไก่บ้านนะครับจากสุพรรณบุรีนะครับคนบ้านเดียวกับน้องอัดประสงค์นนแก้วครับผม สุพรรณบ้านเดียวกันจ้านะครับผมนี่ไก่บ้านหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้านะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับถูกกว่านี้มีไหมครับผม ไก่อ่อนเจ็ดสิบบาทครับผมนี่ครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ต้องการจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านรัตนาค้าไก่สดนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้านะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผมนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับผมนะครับร้านรัตนาค้าไก่สดครับผมนะครับนี่ครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ร้านรัตนาค้าไก่ตลาดไทนะครับจำหน่ายไก่สดนะครับเป็ดสดและชิ้นส่วนปีกส่งนะครับ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับร้านรัตนาค้าไก่สดนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผมนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศนะครับตลาดค้าไก่สด ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับและวงเล็บถูกที่สุดนะครับผม สวยสดงดงามครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างราคามิตรภาพนะครับสดสะอาดและก็ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านรัตนาค้าไก่สดครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ต้องการจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานครับผมก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านรัตนาค้าไก่สดตลาดไทครับผม บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับนี่ครับขายดีมากเลยครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ